และในวันนี้ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบั๊กสุดเจ๋งใน Minecraft ตั้งแต่บั๊กเล็กๆ ไปจนถึงบั๊กที่ทำให้เกมพังได้เลย โดยเราจะเริ่มจาก ข้อที่ 1 นั่นเองครับผม นั่นก็คือทำกล่องล่องหนได้นะครับ หรือว่าซ่อนของได้นั่นเอง เอาล่ะ ซึ่งก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นการใช้แบบ piston เนี่ยดันดินลงมาแล้วก็ปิดรถรางกับกล่องนะครับผม เอาเป็นว่าไหนลองดูดิ จัดไปครับชึบ เอาล่ะ ปิดแบบนี้นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ซึ่งถ้าเราเอาดินมาปิดเนี่ย มันก็จะไม่เห็นกล่องเลยนะครับผม แต่ว่าจะมีเงาอยู่นิดนึงตรงนี้ครับ แต่ดูดิ เราสามารถคลิกขวาเปิดได้นะครับผม โอ้โหเฮ้ยอันนี้ดีเหมือนกันนะ เผื่อเราเนี่ยอยากซ่อนของจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้ก็ถือว่า work อยู่ และก็ข้อที่ 2 เลยฮะ เราสามารถทำเอ็กซเรย์โหดๆได้ด้วย slab นั่นเอง โอเคผมก็จะเป็นแบบว่าเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมตบ trapdoor นะครับ แล้วก็ใช้ slab เนี่ยดันเข้ามาครับผม และก็ทีนี้เราก็จะเห็นกับอะไรที่ซ่อนอยู่ด้านล่างนั่นเองครับ ซึ่งถ้ามันมีแร่เนี่ยก็คือจะเห็นแร่นะครับผม แต่นี้ก็คือเป็นตัวหนังสือจาก Bedrock นะครับ แต่ผมจะไม่บอกว่ามันคืออะไรนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่ข้อ 3 กันเลยดีกว่าครับผม นั่นก็คือกรอบไอเทมทะลุตอนเปิดกล่องนะครับ ไหนลองดูซิ เปิดกล่องแล้วมันทะลุอย่างนั้นเหรออุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม ผมเห็นอะไรบางอย่างครับ คือเหมือนว่าไอ้ตรงแบบเวลากล่องมันเปิดเนี่ย มันจะซ้อนทับกับตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ตอนเราจังหวะเปิดเนี่ย มันอย่างนี้ได้ป่าวะ เปิดแล้วก็ดูนะครับ อุ้ยไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นทันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะซ้อนๆกันนะครับผม ถือว่าจริงเลยฮะ นี่ เวลาเปิดกล่องปุ๊บ ตรงนี้มันจะซ้อนกัน และก็ข้อที่ 4 เราสามารถกระโดดสูง 2 บล็อกได้ด้วยประตูนั่นเองครับผม เอาล่ะมา เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือแบบอย่างนี้ปะโอ้นี่ไงคุณผู้ชม ก็คือเราจะต้องเดินเข้ามาแบบนี้นะครับผม ปิดใส่ตัวเองฮะ แล้วก็ในจังหวะที่แบบเราอยู่กลางประตูเนี่ย อ่ะ กระโดดขึ้นมาได้ครับ นี่เทคนิคการขึ้น 2 บล็อกนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นประตูเหล็กใช้ได้หรือเปล่า ไหนลองดิ ชึบ ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูไหนเนี่ย สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะครับผม มันจะเรียกว่าเป็นบั๊กได้ไหม ก็ได้แหละ เพราะว่าเหมือนแบบตัวเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางตรงเนี้ย แล้วทำให้เรากระโดดขึ้นมาได้นะครับ และข้อที่ 5 ก็คือ วางป้ายบนบล็อกแปลกๆได้นะครับผม ที่แบบเราไม่คิดว่ามันจะติดได้อ่ะ ไหนลองดูซิ อันนี้สามารถวางได้ไหมฮะ ฮึบ วางไม่ได้นะครับผม อันนี้วางไม่ได้ แล้วอันนี้ล่ะ ฮึบ โอ้ เดี๋ยวก่อน <laughs> มันติดลอยอยู่บนนี้ได้ครับ อันเนี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แบบลอยอยู่งี้ เค้กอะ เค้กก็ได้นะครับ slab ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่อันนี้ไม่ได้เหรอ แล้วถ้าเป็นท็อตอะ โอ้ยเดี๋ยว ถอดไม่ได้นะครับผมเอ้ยแต่พวกนี้ไม่คิดว่าจะวางได้เหมือนกันนะ มาดูข้อที่ 6 กันดีกว่าครับเราสามารถลอยตัวได้ตอนขี่หมูนั่นเองเอาล่ะไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับเราจะต้องมี3อย่างนี้นะครับผมเอาล่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ย วางหมูไว้ตรงนี้นะครับใส่ saddle นั่นเองซึ่งในตอนที่แบบเรากำลังตกเนี่ยสมมุติว่า เราสับของใช่ไหมแบบนี้นะครับนี่เราสามารถลอยตัวได้นะครับผมอะไรที่แบบว่าโคตรจะเกรียนเลยฮะอะไรวะเนี่ย อุ้ยแต่ว่าหมูก็ตายอยู่ดีนะครับผม เดี๋ยวลองใหม่ ถ้าสมมุติเรามาสับในตอนท้ายอ่ะมันจะแบบหยุดชะงักหรือเปล่าฮะแบบนี้นะผมล่วงแล้วก็ฮึบอุ้ย มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเกม Minecraft ของเรานะครับผม <laughs> ทำไมมีบั๊กแปลกๆแบบนี้ได้แต่ว่ามีประโยชน์นะถ้าเราอยากตกจากที่สูงโดยที่แบบยังรอดอ่ะวิธีนี้ก็ใช้ได้เลยฮะ และก็ข้อที่ 7 ถ้า elytra เนี่ยได้แรงส่งจากม็อบนะครับผมมันก็จะมีแรงมหาศาลนั่นเอง ซึ่ง ไหนลองดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เอาปีก elytra มาแบบนี้อ่ะใส่เข้าไปนะครับผมแล้วก็ลองตกลงมาอย่างนี้ปะเดี๋ยว ตกแล้วก็บินนะครับผมไหนดูดิอุ้ยเดี๋ยวก่อน มีวัวตายด้วยเหรอ เดี๋ยวลองเป็นแบบ survival แล้วกันนะครับลงมาแบบนี้นะผมฟึบอุ้ยผู้ชมหรือเราไม่มีทางออกเหรอวะ ลองทุบตรงนี้ออกนะครับผม และก็ทีนี้คนไทยบินได้อุ้ยมันกระเด็นออกมาอยู่นะเมื่อกี้ ขอลอยสักรอบหนึ่งครับปึ๊บอุ้ย ผมจะถือว่ามันได้แล้วกันแต่ผมอาจจะแบบทำไม่เก่งเองนะฮะ และข้อที่ 8 ก็คือเราสามารถทำแอนิเมชันเนี่ยให้ม็อบมันอ้วนได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าวัวตรงนี้ดีกว่า เพียงแค่เราเนี่ยใช้คำสั่งนี้นะครับแล้วก็เลือกเป้าหมายนะครับผม Enter ไปเลยอุ้ยคุณผู้ชมโอ้โหกลายเป็นวัวอ้วนเรียบร้อยฮะตัวแบบว่ากลมจัดนะครับผมโอ้โหนี่มันอะไรวะเนี่ยมันคือวัวจริงๆหรือเปล่า ซึ่งมันจะเป็นการจำลองแบบว่าการเล่นแอนิเมชันใน Bedrock นั่นเองฮะโอ้โหแบบนี้คือค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะน้องวัว มาที่ข้อที่ 9 ครับเราสามารถใช้ตีศูนย์เนี่ยมองทะลุกำแพงได้นะครับผมหรือว่า trident นั่นเอง ตอนนี้เราก็จะมีเป็นกำแพงshulker ใช่ไหมแล้วก็เอา2อันนี้มาครับ วางสายล่อฟ้าไว้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวขอเรียกฝนแป๊บหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าสมมุติว่าฟ้าผ่าเนี่ยเราจะเห็นด้านหลังหรือเปล่าลองเลยครับเจ้านี้อุ้ยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมอึ๊บ ด้านหลัง มีอะไรแดงๆอยู่นะครับผม โอ้ยมาแล้วมาแล้ว สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็คืออะไรกันนะครับ Among Us นั่นเองครับผม หมายความว่าเราสามารถเห็นแบบด้านหลังได้จริงฮะดูดิเอาใหม่เอาใหม่อึ๊บโอ้ยหมดแล้วเหรอ อึ๊บนี่ไงเห็นไหม เราก็จะเห็นทะลุไปที่เป็นแบบ Among Us ด้านหลังนั่นเองฮะ ข้อที่ 10 เราสามารถทำบาเรลเนี่ยแบบเปิดค้างได้นะครับผมโดยการทำแบบว่า วงจรประมาณนี้นั่นเองครับ ซึ่งในตอนที่เรากระโดดลงมาเนี่ยเราจะต้องเปิดพอดีนะครับผมแบบนี้ปึ๊บไหนดูดิอุ้ยผู้ชมทำได้ว่ะโอ้โหติดเลยครับครั้งแรกก็จะเป็นบาเรลที่แบบเปิดกล่องค้างไว้งี้นะครับตามปกติเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเวลาเปิดเนี่ยมันจะเป็นรูใช่ไหมแต่ว่าปกติมันก็ต้องเปิดแล้วปิดอะครับอันนี้ค้างครับผม เฮ้ยทำได้จริงว่ะ จัดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อย่างต่อไปฮะ ข้อที่11นะครับผม เมฆจะหายไปเมื่อมองผ่านกระจกสี ซึ่งต้องลองพิสูจน์ครับโอเคตอนนี้เราเห็นเมฆด้านบนนี้อยู่นะครับผมซึ่งถ้ามองผ่านแบบนี้ อันนี้กระจกธรรมดาก็ยังเห็นนะครับพอเราขยับมาแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวก่อน กระจกสีมันแบบตัดเมฆจริงว่ะดูดิ ตรงนี้มีเมฆตรงนี้เมฆหายไปโอ้มันเหมือนเป็นแบบบล็อกทึบเลยอะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่นะครับเห็นปะแบบนี้เราก็มองทะลุได้แต่ว่าเมฆมันหายไปจริงครับผม อุ้ยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย ข้อที่12ซอมบี้ทั้งโลกนั้นจะวิ่งไปหาไข่เต่าฮะ ไหนลองดูซิว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับผมวางไปแบบนี้เลยจัดไปครับซอมบี้ครับผมอุ้ยผู้ชมมันเข้ามาจริงว่ะโอ้มารวมกันที่จุดศูนย์กลางนี้นะครับผมแล้วก็รุมกระทืบไข่เต่าแบบนี้เลย ไข่เต่าแตกแล้วเฮ้ยมันจะโหดเกินไปหรือเปล่าอะไรวะเนี่ยถึงมันจะเป็นอะไรที่แปลกแต่ว่าของจริงนะครับผม ข้อที่13ตีศูนย์สามารถกดปุ่มทะลุกำแพงได้ก็คือการที่เราปาไปเนี่ยมันจะไปโดนด้านหลังนะครับผม ไหนลองดูซิ มาผมจะลองปาแบบนี้ดูนะครับจัดไปครับผมอุ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ด้านหลังนี้นะครับผมมีแผ่นอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้ามันแบบของจริงเนี่ยพูจะต้องทำงานครับอุ้ยจริงคุณผู้ชมดูดิเมื่อกี้พูมันพุ่งแล้วอ่ะ อีกรอบดิ จึ๊บ อุ้ยนี่ไงได้แล้วครับผมทำได้จริงด้วยนะครับผมเฮ้ยมันทะลุด้านหลังได้ไงวะชื่อแบบนี้อาจจะเป็นเพราะการเด้งกลับเหรอประมาณตรงนี้นะครับ อุ้ยเจ๋งว่ะ แต่ผมว่าข้อนี้น่าสนใจเลยครับเขาบอกว่า XP เนี่ยสามารถมองทะลุบางบล็อกได้นะครับผม ซึ่งทีนี้จัดมาเลยครับผมขวด XP นะครับแล้วก็ปล่อยเข้ามาแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะลองมองเข้าไปครับผมว่าเราจะเห็นอะไรไหม ฮัลโหล แบบนี้น่าจะเห็นชัดอยู่เดี๋ยวผมโยนไปใหม่นะครับแล้วก็ซูมให้ดูนะครับนี่ผู้ชมเห็นอะไรผ่าน XP ปะ ด้านในนะครับผม ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะอันนี้ชัดสุดแล้วนะครับซึ่งสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือเพชรนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าระดับมันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยมันจะมองเห็นได้ครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งชืบมองนะครับผมเห็นปะเห็นปะ นี่เราเห็น texture เพชรอยู่ <laughs> มันทำได้จริงๆนะ ข้อที่15อนุภาคจากน้ำผึ้งเนี่ยมันจะลอยค้างอยู่กลางอากาศนะครับเดี๋ยวก่อนนะคือตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นน้ำผึ้งหยดลงมาตรงนี้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวก่อนแล้วทำไมมันค้างอยู่ตรงนี้ได้อะ อะไรวะเนี่ยใช่หรอ ทำไมมันค้างอยู่อย่างนี้ได้วะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะจริงซะแล้วนะครับข้อที่16เราสามารถเปิดกล่องผ่านมุมกระจกได้นะครับผมโอเคตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ากระจกที่มีมุมแบบนี้ใช่ไหมซึ่งตรงนี้มีกล่องนะครับไหนลองเอื้อมไปดูดิโอ้ยเปิดได้คุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมันเปิดได้เหรอผมเพิ่งรู้เนี่ย ว้าวแบบนี้ก็คือโคตรโกงเลยดิ <laughs> โดนขังนะครับผมโดยกระจกแต่ว่าเราสามารถเปิดกล่องได้สุดยอดจัดฮะอันนี้ ต่อกันด้วยการใช้ slab ในการมองทะลุลาวานั่นเองอันนี้เดี๋ยวเป็น survival ซะหน่อยละกันนะครับน้ำยากันไฟเนี่ยครับผมโดดลงไปเลย และสิ่งที่แบบทำให้เรามองเห็นเนี่ยก็คือแบบนี้นั่นเอง ถ้าเราอยู่ใต้ slab ใต้ลาวาแบบนี้นะผมเราสามารถหาเพชรได้นะเนี่ยเฮ้ยถือว่ามีประโยชน์เลยครับแต่ว่ามันจะต้องมีแบบมุมของมันอะอย่างเช่นแบบนี้นั่นเองครับผม ถ้าอยู่ใต้เลยดูเหมือนว่าจะไม่ได้ฮะเหยียบมานิดนึงประมาณนี้อุ้ยอันนี้ก็มีประโยชน์นะ ต่อกันด้วย Frost Walker ใช้ไม่ได้กับ Deep Leaf นะครับผม ก็คือไอ้ต้นนี้แหละ ซึ่งถ้าเป็นปกติก็จะต้องเป็นน้ำแข็งแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นต้น Deep Leaf ล่ะนี่ครับผมต้นแบบว่าไม่โดนแช่แข็งไปด้วยนะครับก็คือชิลเลยอะ ผมก็นับว่ามันเป็นแบบมีน้ำอยู่นะเห็นปะเนี่ยมันก็มีน้ำอยู่แต่ว่าพอมีอันนี้ปุ๊บ Frost Walker ทำอะไรไม่ได้ครับ แต่ข้อนี้น่าสนใจเลยครับก็คือเราสามารถทำลาย bedrock ได้นะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบวงจรที่ดูแปลกๆใช่ไหมไม่ต้องห่วงฮะถึงมันจะแปลกแต่มันทำลาย bedrock ได้จริงนะครับผมซึ่งเราจะต้องถือ TNT กับ piston ไว้อย่างนี้ครับ เอาล่ะ step แรกนะครับผมตบตัวเองไปไม่ดิเราจะต้องวาง TNT นะครับผมตบตัวเองแล้วก็ spam piston เนี่ยไว้ที่ตรงนี้ฮะ โอเคผมจะวันนี้เดี๋ยวนะวางปุ๊บแล้วก็สแปมไปครับซึ่งถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็ควรจะได้นะครับผมเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าข้างใต้นี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับใน3 2 1ทุบไปครับผมอุ้ยคุณผู้ชมหายว่ะเราสามารถทำลาย bedrock ได้จริงฮะโอ้ ถ้าใครสนใจก็ลองวิธีนี้ไปใช้ตามดูได้นะครับผม และข้อนี้ก็คือ item frame บน lectern เนี่ยมันดูหลอนมากเลยฮะหลอนในที่นี้ก็คือแบบดูผิดปกตินะครับผมแต่ผมก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยฮะปกติบน lectern จะต้องเป็นหนังสือใช่ไหมแต่ว่าถ้ามี item frame ล่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หนังสือที่มีบล็อกอะไรแปลกๆงี้นะครับผมหนังสือที่มีหัวมังกรอยู่หรือว่าจะเป็นหนังสือที่มีดาบซ่อนอยู่แบบนี้ฮะ หนังสือที่มี shulker นะครับผม <laughs> แต่ละอย่างว่ามาดูแปลกมากเลย ส่วนข้อนี้ก็มีประโยชน์เลยฮะถ้าเราออกเกมกลางอากาศเนี่ยเราจะไม่ตายนะครับผมหมายความว่าถ้าผมตกมาจากตรงนี้เนี่ยแล้วตอนจะถึงพื้นแล้วผมออกเกมใช่ไหมผมก็จะรอดนั่นเองครับก็คือลงมาแบบนี้นะผมฟื้บพึบอ่ะออกเกมกลับเข้าไปในเกมใหม่มันก็จะไม่มี damage นั่นเองครับโอ้โห อันนี้เนี่ยมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยครับไม่ว่าเราจะเผลอตกไปแบบที่สูงแค่ไหนนะครับผมหรือว่าตกลงลาวาเนี่ยเพียงแค่เราออกเกมเข้าใหม่เราจะเป็นอมตะชั่วคราวฮะ อันนี้แบบ เป็นอะไรที่ทำได้ทุกเวอร์ชันเลยนะ และข้อนี้ครับผมเรือมันจะเด้งขึ้นฟ้าเมื่อเราอยู่บน slime ฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับผม ไปหนึ่งเอาเรือตรงกลางๆหน่อยอย่างแรกก็คือวางเรือไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วเราก็จะต้องกระโดดนะครับผมแล้วก็ทีนี้กดนั่งเหรออุ้ยคุณผู้ชมเด้งจริงคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวก่อนแล้วมันเด้งสูงมากเลยนะน่ะดูดิ เหมือนแบบว่าโดนดูดนะครับผมโอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะตายได้นะเนี่ยลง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 โอเคครับผมอุ้ยเกมดับเลย โอ้โหเป็นบั๊กที่น่ากลัวมากฮะ งั้นเรามาต่อที่ข้อนี้เลยฮะถ้าเรายิงลูกธนูใส่ Enderman เนี่ยแล้วมันก็จะทะลุกำแพงนะครับผมโอเค Enderman อยู่ตรงนี้ถ้ามันทะลุกำแพงได้จริงวงจรข้างหลังต้องทำงานครับโอเควงจรนี้เล็งแล้วก็ยิงเข้าไปครับ ทะลุจริงปะเนี่ยอุ้ย อะไรอะเดี๋ยวนะยิงไปฮึบ เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมเหมือนมันจะได้ผลนะครับผมดูดิเห็นปะ เนี่ยไฟตัวนี้มันติดครับเอาใหม่เอาใหม่ยิงแบบนี้นะผมเนี่ยไฟติดเฮ้ยโคตรเจ๋งคุณผู้ชม มันทะลุได้ไงอ่ะคือ Enderman มันแบบหลบลูกธนูอย่างนี้เหรอลูกธนูมันก็เลยหลบไปด้านหลังอีกทีนะครับถึงจะไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าสุดยอดแล้วผม และข้อนี้ครับผมถ้า Blaze จมน้ำเนี่ยมันก็จะตายฮะแต่ว่ามันไม่ตายในหม้อปรุงยานะครับผม เดี๋ยวก่อนนะขอไข่ Blaze ก่อนเลยชึบได้มาแล้วนะครับผมถ้าเราใส่ไว้ในน้ำแบบนี้อ่ะมันก็จะเจ็บปวดนั่นเองครับถือว่าปกตินะครับผมแต่ถ้าใส่ไว้ในนี้อุ้ยไม่เป็นไรว่ะ ก็แช่น้ำเหมือนกันนี่นะทำไมมาต่างกันตรงไหนวะเนี่ย แต่มันไม่เป็นไรเลยครับผมไอตัวนี้ตายไปแล้วตัวนี้ออกมาได้ฮะ และก็เราสามารถใช้เห็ดยักษ์เนี่ยในการลบกรอบของ End Portal ได้ครับผม ซึ่งจัดมาเลยฮะเห็ดแดงของเรานั่นเองเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็น End Portal ใช่ไหมซึ่ง เดี๋ยวรออันนี้ก่อนแล้วกันปลูกให้มันโตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรอบฝั่งนี้หายไปแล้วครับผมโอ้โห โคตรสุดนะครับอ่ะอันต่อไปครับผมอันนี้ชืบแล้วก็เหลืออีกมุมหนึ่งฮะเอาให้หมดนะครับผมและก็ทีนี้กรอบ เอ้ยตรงนี้ไม่หายว่ะแต่ตรงนี้หายไปแล้วนะครับ เป็นวิธีการแบบว่าทำลายกรอบได้อะสมมุติว่าถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราจุดประตูใช่ไหมมันก็จะเหลือแต่แบบประตูวาร์ปตรงกลางเลยฮะ และข้อต่อไปเรามองทะลุเตียงไม่ได้นะครับแต่ว่าแดดเนี่ยสามารถเผาม็อบได้นะครับผมก็คือเตียงมันเหมือนแบบบังอย่างนี้อยู่ใช่ไหมล่ะแต่ว่าถ้าเราวางม็อบเข้าไปเนี่ยมันก็จะทะลุครับ อย่างเช่นวาง skeleton ไว้ตรงนี้ โดนไฟเผาครับผม มันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่มีเตียงนะครับซึ่งถือว่าเป็นบล็อกเหมือนกันนี่เนี่ยเตียงกี่ชั้นนะผมก็ยังหยุดมันไม่ได้เหรอ ยังโดนไฟเผาอยู่เลยอ่ะซอมบี้ อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยเตียงไม่สามารถกันแดดได้นี่เองฮะ <laughs> แปลกๆนะครับผมเตียงกันแดดไม่ได้ ถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยมันก็มองทะลุไม่ได้นี่นะ What เป็นบั๊กที่แปลกมากเลยนะ แต่ว่าเรามาดูอันนี้กันดีกว่าฮะลำแสงของ beacon เนี่ยด้านล่างมันจะมีบั๊กแปลกๆนะครับผมก่อนอื่นเลยเราจะต้องทำให้มันทำงานก่อนนั่นเองฮะ ลำแสงออกมาใช่ไหมแล้วก็ทุบไปบั๊กเหรออ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะมีแสงแบบลอดออกมานิดนึงอ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งครับปุ๊บเห็นปะมันจะมีกรอบตรงนี้นะครับผมที่มันหมุนเนี่ยทะลุลงมาด้านล่างฮะ โอ้แล้วก็ถ้ามองดีๆเนี่ยเห็นจุดขาวๆนี่ไหมมันไม่เท่ากันนี่หว่าตรงนี้มี2จุดตรงนี้มี3จุดนะครับ What ใครเป็นคนออกแบบวะเนี่ย เราสามารถกันซอมบี้พังประตูได้ด้วยการวางกลับด้านนั่นเอง น่าสนใจครับเดี๋ยวก่อนประตูกับซอมบี้อย่างนั้นเหรอปกติเนี่ยเราก็จะวางแบบนี้ใช่ไหมซึ่งซอมบี้จะเข้ามาพังได้นะครับแป๊บนึงแบบนี้เหรอ ไหนดูดิ อาจจะต้องวางเยอะๆหน่อยนะครับผมเข้ามาดิเข้ามาดิงี้ใช่ไหม อาจจะน่าสงสารไปนิดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นตอนคืนนะครับผมแล้วก็ทำการอัญเชิญมาใหม่นั่นเองครับอ่ะพังไหมประตูเนี่ยพังมาดิพังมาดิ เร็ว ไม่แน่จริงนี่หว่าอุ้ยมาแล้วครับผม อุ้ยนี่คุณผู้ชมมันกำลังพังประตูแล้วครับผมโอ้โหค่อนข้างน่ากลัวเลยนะซึ่งทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเป็นแบบว่า วางกลับด้านดูนะครับก็คือปกติถ้าเราวางแบบนี้เดี๋ยวลองวางแบบนี้ดู แล้วก็ทีนี้เนี่ย วางซอมบี้ไปใหม่ครับจะพังประตูหรือเปล่ามาเลยมาเลย อุ้ย เหมือนมันจะไม่สนใจที่ประตูเลยว่ะน่าจะจริงนะครับเนี่ย วางประตูกลับด้านแล้วได้ผลก็หรอมันไม่เข้ามาทุบแล้ว และนี่ก็คือเครื่องปั๊มพรมนั่นเองครับผม ซึ่งลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับหน้าตาแบบนี้นะครับผมพอเราเปิดใช้งานปุ๊บอู้ คือตอนนี้มันมีพรม2อันใช่ไหมกับปะการัง1นะครับแต่พอมันโยกไปเรื่อยๆนะครับผม พรมจำนวนมหาศาลก็เริ่มไหลเข้ากล่องแบบนี้เลยฮะ มันปั๊มได้จริงนะเนี่ยอุ้ยดีมากๆเลยครับผม เป็นบั๊กที่แบบว่ามีประโยชน์กับเกมนะครับและในปัจจุบันก็ยังทำได้นะครับผมโอ้โห อันนี้ดีอันนี้ดีแล้วก็อย่างต่อไปฮะ skeleton เนี่ยเวลาที่มันดึงคันธนูแล้วใช่ไหมมันจะทะลุเข้าหน้าตัวเองครับผม อันนี้ต้องลองพิสูจน์ครับเพราะว่าไม่เคยสังเกตวางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เวลามันยิงใช่ไหมไหนดูดิ คันธนูมันแบบเข้าหน้าตัวเองเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ ดูเป็นด้านข้างแล้วกัน ไหนมาลองมองดีๆดิเออว่ะคุณผู้ชมเห็นปะเวลาที่มันลากเนี่ยนี่มันขยับเข้าหน้ามันไปเลยนะครับผม มันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เวลาที่มันยิงปุ๊บก็คือทะลุเข้าตัวเองไปเลยฮะ What เนี่ยไม่เคยสังเกตเลยอุ้ยหลุดออกมาแล้วครับผม และก็เราสามารถใช้ shulker box เนี่ยในการดันตัวเองทะลุกำแพงได้ครับ โอเคครับผมเป็น survival แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะยืนสักประมาณตรงนี้ครับโอเคครับผมจะวันนี้เปิดไปครับปึ๊บวู้ คุณผู้ชมทะลุมาแล้ว หุ้ยได้จริงนะเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ยืนแบบนี้นะครับฟืบโว้ เนี่ยเราทะลุได้จริงคุณผู้ชมเฮ้ยชอบว่ะเทคนิคนี้มีประโยชน์จัดนะครับดูดิโอ้โห คุณผู้ชมต้องลองไปทำตามดูครับผม ต่อกันที่หินย้อยหรือว่า dripstone เนี่ยมันโดนเราได้นะครับแม้ว่าเราจะยืนแค่แบบเฉียงๆนะครับผมขอบบล็อกอะไรอย่างเงี้ยโอเคมา เดี๋ยวเราจะลองกันดูนะครับซึ่งผมจะลองยืนที่ ประมาณตรงแบบปกติอ่ะนี่คือตรงกลางบล็อกใช่ไหมผมยืนตรงนี้จะโดนไหม ลองทุบดูครับจัดไปครับผม โอ้โดนครับผมโดนจริงเอามาขอลอยสัก2รอบครับยืนตรงขอบๆนะครับผมขุดไปฮึบเนี่ยโดนนะครับผมแล้วก็คือรู้แล้วแหละว่ามันโดน <laughs> เดี๋ยวตายนะครับเพราะฉะนั้นพอแค่นี้ดีกว่า และนี่ก็คือบั๊กที่ทำให้ minecart เนี่ยวิ่งต่อได้แม้ไม่มีรางครับผมวิธีการทำก็คือเอา minecart เนี่ยมาซ้อนกันเยอะๆครับ ถามว่าเยอะขนาดไหนนะครับผมก็เอาจนแบบเงามันดำทึบอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทำไงต่อก็ชนมันไปดีครับนี่ครับผมมันสามารถแบบเคลื่อนที่ไปได้นะครับ <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมโอ้โห minecart ซ้อนกันฮะมันเป็นการแบบว่ารวมกันของพลังงานนะครับผมแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนี่สามารถนั่งได้ด้วยก็คือไม่ต้องเปลืองการใช้รางเลยครับ มันก็คือจะไปสุดขอบโลกเลยนะครับผมไอ้บั๊กนี้เนี่ยแต่มันมีประโยชน์นะพี่แท็กก็เคยใช้เหมือนกัน เราสามารถใช้เครื่องปั๊มเชือกเนี่ย ในการแลก emerald แบบไม่จำกัดได้ครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากเท่าไหร่ดีอ่ะผมถือ string 1นะครับผมตรงนี้มี string อยู่2ใช่ไหมซึ่งถ้าผมโยกปุ๊บมันจะหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเก็บ string มาให้หมดก่อนแล้วกันจะได้รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นจริงไหมนะครับ ตอนนี้ในตัวผมมี11นะครับผมโอเค ต่อมาแบบนี้ใช่ไหมชึบจาก11กลายเป็นเท่าไหร่12ครับมันเพิ่มขึ้นนะครับผมทุกครั้งที่เราทำเนี่ยอ่ะตอนนี้มี12ใช่ไหมอีกรอบนึงปึ๊บ อ่ะมันจะออกมา3ครับถ้าเมื่อกี้ใครเห็นทันเนี่ยหมายความว่าตอนนี้เราจะต้องมี13นะครับผมเราก็สามารถใช้วิธีนี้เนี่ยในการปั๊ม string ได้ฮะหรือว่าเส้นใยนั่นเอง ถ้าเราใช้ยาความเร็วบวก FOV ที่มันสูงเนี่ยมันก็จะเท่ากับการมองทะลุนั่นเอง ลองเลยครับเจ้านี้ speed 2นะครับผม แล้วก็ FOV เอางี้แหละ ลองดูครับแบบนี้นะครับผมมันมองทะลุได้จริงหรือเปล่า ต้องแบบไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอ้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วหลังกำแพงเนี่ยมีแร่อยู่นะครับผมนี่ไงเราสามารถมองอย่างนี้ได้จริงฮะ <laughs> เป็นบั๊กแบบมุมมองที่มันกว้างเกินไปนะครับผมทำให้เราสามารถมองแบบนี้ได้อุ้ยของจริงนะเนี่ยผมด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง และก็เราสามารถเอา End Gateway Block เนี่ยกลับมาได้นะครับผมโดยการระเบิดนั่นเอง มาสิ่งที่เราต้องทำก็คือให้ Wither มาระเบิดนะครับแล้วก็บล็อกนี้เนี่ยมันจะ drop นะครับผมเพราะฉะนั้นก็วางไปแบบนี้เลยละกันนะครับ1 2 3 4นะครับผมเอาล่ะรอมันระเบิดนิดนึงสังเกตดูตรงนี้ฮะมันจะ drop มาเป็นบล็อกจริงหรือเปล่า มา Wither จงระเบิดเดี๋ยวนี้ใน3 2 1ตูมอุ้ย drop จริงคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยเราได้มาเป็นบล็อกแล้วครับโอ้โหโคตรเจ๋งนะผมวางปุ๊บก็คืออันนี้นี่เองWither พอแล้วพอแล้ว เป็นไงคุณผู้ชมสุดยอดเลยวะ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ว่ามันทำได้จริงว่ะ ถ้าเราซ้อน Strider ไว้ด้วยกันมันสามารถทำให้มันบินได้ครับ มาของที่เราต้องมีนะครับผมก็คือเชือกเนี่ยจูงใช่ไหมแล้วก็ใส่ saddle ไปครับชืบชืบชืบแบบนี้นะครับผมพอเรานั่งปุ๊บโอ้โหผู้ชมเราบินขึ้นไปแล้วครับผมเดี๋ยวก่อนมันบินได้จริงๆนะเนี่ยโอ้โหแบบนี้ก็คือเราสามารถขึ้นไปที่ไหนได้บ้างครับนอกโลกนะครับผมแต่ว่าพอแล้วลงไปดีกว่าอะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม Strider มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เรามาดูวันนี้ดีกว่าฮะนั่นก็คือเครื่องปล่อย TNT ไม่จำกัดนั่นเองครับผม รูปแบบวงจรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็มีให้เห็นในเน็ตนะ โอเคเดี๋ยวลองดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าบั๊กนี้จัดไปครับเปิดนะครับผมอุ้ย TNT เนี่ยมันมีแค่1อันนะครับแต่สังเกตว่ามันออกมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับผมโว้โว้โว้พอแล้วพอแล้ว โห แบบนี้ก็คือเราสามารถใช้เป็นเครื่องขุดเจาะได้เลยดิ เออว่ะ genius เลยฮะเครื่องจักรนี้ และก็มาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วใน Bedrock เนี่ยเราสามารถว่ายน้ำกลางอากาศได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือเป็นน้ำเนี่ยดันขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมจังหวะที่เรากำลังว่ายน้ำเราสามารถว่ายไปต่อแบบนี้ได้นะครับผมโอเคไหนลองดูดิว่ายขึ้นมานะครับแล้วก็อู้ผู้ชมว่ายได้จริงครับเดี๋ยวโอ้โหเอาใหม่ดิ ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมว้าว เนี่ยเราสามารถว่ายน้ำได้แต่ว่าต้องว่ายไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับผมเอาใหม่ดูดิดูดิว่ายน้ำได้จริงอุ้ยโคตรเจ๋งเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของบั๊กในคลิปนี้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ